ขึ้นชื่อเรื่องความน่ารักความสดใสอยู่แล้วนะสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทยเรานะครับ ยิ่งติดทีมชาติเราด้วย สื่อต่างๆทุกแขนงต่างจับจ้องมองเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยจะปล่อยให้ตัวเองโทรมไม่ได้ ต้องแต่งหน้าทาปากซะหน่อย เพื่อความสวยและก็เพื่อความมั่นใจนำมาซึ่งความปังปุริเย่นะครับแอดมินอยู่กับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหดูเอาเองนะครับ ในขณะที่บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ก็เดินแบบนะครับหน่วยนาฏมาซะด้วย น่ารักจริงๆ แน่นอนครับคลิปนี้ก็ขายความน่ารักความสดใสของสองสาวไทยนะ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์และก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคน ยังไงก็ติดตามช่องนี้ด้วยนะ มีข่าวสารตลอดอัปเดตทุกวันไปแล้ว บ๊ายบาย